สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าเนาะ ก่อนนอนเราก็มาส่องบอนสีสักหน่อยนึงนะครับ เราจะมาสังเกตดูนะครับว่าไม้ตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับ ว่ามันจะเหมือนกับตอนกลางวันไหม คิดว่ามันคงไม่เหมือนครับ เพราะปกติมาส่องดูแล้วก็เห็นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ต้องดูดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่ตามในพวกอุปกรณ์ที่เราวางไว้เนาะ จะดูว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าบางทีกลางวันเราไม่ได้มาดู เพราะว่าแดดมันร้อนมากนะครับ แดดมันร้อนมาก สังเกตดูน้องๆตอนกลางคืนนะครับ ใบจะเปียกนิดนึง เพราะว่าเขาจะคายน้ำนะครับทุกคน นี่เห็นตรง เห็นตรงใบไหมครับ ว่าเขาจะมี เขาจะมีน้ำอยู่ตรงปลายใบอะครับ เนี่ย บางต้นนะ มันพ่นออกมาแบบเป็นฝอยเลยอะเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีปลายน้ำกลมๆคายน้ำตอนกลางคืนนะครับ มันก็น่ารักดีนะครับ ดูบอนตอนกลางคืน <laughs> ไม่ร้อนด้วยครับ ได้เห็นสีของเขา ต้นนี้เสียดาย เพราะว่าที่จริงลายเขาสวยมากเลยนะ แต่ว่าใบมันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ น่าจะเกิดจากการย้ายกระถางครับ แล้วก็เหมือนชะงักไปนิดนึง หรือไม่ก็มีปัญหาเรื่องแสงมั้ง เห็นไหม แต่ใบสวยเนาะ ใบสวยมากเลย โอเคแล้วเราดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ราหูอมจันทร์ ราหูอมจันทร์ โอเคแหละ ใบปกติดีนะครับ อันนี้ก็ลูกไม้ เฮ้ย ลูกไม้ใบใหม่มันบานแล้ว นี่ใบใหม่ ใบใหม่สวย สวย ใบใหม่ก็โอเคเนาะ เป็นด่างๆ เป็นเปรอะๆ นี่ใบใหม่มาขาวมาเลย ทำไมเราต้องกระซิบ <laughs> ทำไมเราต้องกระซิบด้วย ขอดูรวมๆโดยรวมนิดนึงนะครับ เอ๊ะ แต่พวกไม้จอมพวกนี้มันไม่ค่อยคายน้ำสักเท่าไหร่ สงสัยมันยังไม่ค่อยมีรากมั้งครับ มันเลยไม่ค่อยคายน้ำ พวกไม้จอมเนาะ บางต้น นี่อันนี้คายน้ำชัดมากเลยทุกคน เห็นไหมว่าน้ำมันออกมาจากใบชัดมาก ช่วงนี้จัดโซนใหม่นะครับ โซนนี้มันก็จะโล่งๆนิดนึง เพราะว่าเอาไม้บางส่วนออกไปผ่าหัว แล้วก็ล้มต้นไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไม้ชุดใหม่มาวาง ก็เหมือนต้องเปลี่ยนต้นแม่ใหม่แหละ อันนี้อัปสรสวรรค์ ต้นใหญ่มาก มีหน่อ ป้ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีนะ ก็พยายามน้องพยายามจะมีป้ายออกมานะ ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยเนี่ย ป้ายมีน้อยนะครับ มีน้อย แต่แบบก็มีนะ ก็มี นี่ เห็นไหม น้องพยายามจะมีป้ายออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราให้เขาขับให้เต็มที่ก่อน หุยเศรษฐีสุพรรณไม่ได้เห็นหน้านาน ไม่ได้เห็นเศรษฐีสุพรรณนานมาก ทุกคนคือใบสีชมพูแบบ ชมพูหวานมากๆเลยครับ เศรษฐีสุพรรณ โดนหนอนกินไปนิดนึงอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงนี้โดนหนอนกินไป คือจะจับหนอนได้ก็คือต้องมาตอนกลางคืนครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน คือมันกินอยู่เนาะช่วงกลางวัน พอกลางคืนปั๊บมันหลับเราก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงไหน พอดีคืนนั้นน่ะมาส่องดูแล้วมันก็มีขี้หนอนอยู่บนเนี้ยบนใบ เราก็เลยจับมันแล้วก็จัดการ ติดเที่ยวบินพิเศษออกไปนอกโรงเรือน <laughs> ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ลูกไม้ครับ ลูกไม้ โหต้นนั้นสวยจัง ป้ายด้วย ไม่ใช่ป้ายหรอก มันเป็น แบบนี้ นี่ เป็นอย่างนี้ มาดูพรหมพิมานนะครับ ก็คือเราขังลืมไว้ในโรงเรือนเนาะ ก็โตขึ้นนะครับ เราเปลี่ยนกระถางน้องก็โตเร็วขึ้น แล้วก็ น้องก็พยายามมีป้ายมานะครับ ป้ายก็มาทุกใบ ใบใหม่ป้ายก็มาละ อันนี้นะครับ โอ้ย อยากได้รัศมีเงินแต่ไม่ได้เลย ได้เป็นพรหมพิมานหมดเลย ผมรัศมีเงินทำยากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ให้หน่อเรียบร้อยละ นี่ ให้หน่อ ให้หน่อขึ้นมาสองหน่อเลยเนี่ยต้นเนี้ย เป็นลูกไม้เปรอะๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ใน inbox ของเพจนะ ชื่อเพจก็บอนสีณบ้านสวนนะครับ นี่มันมันสวยนะ แต่มันต้องดูตอนกลางวันแหละ มีแบบด่างที่หู หูใบนิดนึง มันจะเป็นสีแบบประมาณเขียวๆ แดงๆ น้ำตาลน้ำตาลนะครับ โหยต้นนี้ เนี่ยที่มาดูตอนกลางคืนเพราะว่า มันหนักนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใบมันตก จริงๆแล้วมันไม่ต้องตก เห็นไหมต้นนี้สวย ใบกลมกลมๆด้วย ไม่ต้องกระซิบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหาอะไรค้ำให้มันแล้วแหละ ไม่งั้น หักแน่นอน เพราะใบเขาค่อนข้างที่จะโตมาก โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน ไว้อย่างนี้ก่อน สวยมาก เป็นลูกไม้นะเนี่ย เนี่ยลูกไม้บางต้นสวยกว่าไม้มีชื่ออีกเนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละ ใครจดก่อนก็ได้เปรียบ <laughs> อันนี้ก็ใหญ่มาก ต้นนี้ใบใหญ่มาก เลี้ยงแต่เล็กๆอะครับ อันนี้ก็ลูกไม้ โอ้ สวยสวยสวย ใบชมไม้ตัวเองสวย <laughs> มีที่ไหน อันนี้ก็สวย นี่นี่ใบแปลกดี โห พรหมพิมานใหญ่มาก พรหมพิมานใหญ่แล้ว อันนี้คือคัดมาตั้งแม่นะครับ คัดมาตั้งแม่ อยากมีทุ่งพรหมพิมาน อันนี้ป้าย ป้ายหลุดไปแล้วก็เดี๋ยวก็มาแหละ อันนั้นก็ป้ายหลุดก็มา อันนี้ก็สวยมาก โอ้โห เด้งดึงเลยทุกคน เด้งดึง เด้งดึง เฮ้ย มีกิ้งกืออะตัวเริ่มเลย เนี่ยไม่ชอบเลยกิ้งกือเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอากิ้งกือออกก่อนนะครับ ถามว่าออกยังไง นี่ครับ คีบเลย คีบเป็นตะเกียบเลย อีไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรง ไม่ชอบกิ้งกืออย่างแรง ให้มันออกไปอยู่ข้างนอก อุ๊ย ตัวผู้ เนี่ย ถ้าดิ้นอย่างเงี้ยเป็นตัวผู้ ว่าไป โอ้ย ออกทางไหนล่ะนี่ ไม่มีรูให้ออกซะด้วย นอกจากกิ้งกือแล้วทุกคน เราก็มาเจอไอ้เจ้าตัวนี้ ซึ่งมันชอบมาเกาะใบบอนแล้วทำให้ใบบอนหักนะครับ ก็ต้องเอาออกเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวจะให้มันออกไป ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับ แต่มันต้องออกไป ไม่สมควรอยู่ตรงนี้นะนอนนะ ไม่ใช่ที่ของนอนนะ นอนไปอยู่ตรงอื่นนะ นะ นะนอนนะ ไป ไปอยู่ตรงอื่น อย่าเข้ามานะ ไปอยู่ไกลๆนะ โอเค อันนี้ชื่อกระไหลทองนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันไม่สวยนะ แล้วก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาเออมันโดนแดดเยอะมันก็สวยดี นี่ กระไหลทองนะครับ กระไหลทอง เห็นไหม แล้วก็มีม้าแก้ว ม้าแก้วนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป ส่วนใหญ่ทำคลิปก็จะเป็นตัวที่เรา คือยังไง ส่วนใหญ่เราจะทำคลิปเป็นลูกไม้ซะส่วนใหญ่นะเราไม่ค่อยได้ทำคลิปไม้มีชื่อสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ศิลาเพชรทุกคนรอศิลาเพชรกันเยอะมาก ซึ่งหัวใหญ่แล้วแหละ แต่เราก็ยังไม่ผ่า เราอยากได้ดอก อยากได้ดอกศิลาเพชรจริงๆผ่าก็ได้นะ มีหลายต้นอยู่ มีสามสี่ต้น แต่ก็ไม่ผ่า อยากได้ดอกศิลาเพชร ฝั่งนี้ก็ ไม่มีอะไร มันก็มีนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไร ช่วงนี้ไม้ก็จะโทรมๆนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่าโรงเรือนไม่ได้ดูแลเลย มันร้อนก็เลยไม่ได้เข้ามา อันนี้ เพชรเจ็ดสี กัดสีเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมีด่าง <laughs> ยังมีด่างติดมาใบหนึ่งโอเคใบใหม่ด้วย โอเคแหละน้องเปิดด่างให้ นอกนั้นก็จะเป็น อายาเลสครับ ตัวที่ชอบที่สุดก็จะเป็นอายาเลสแหละ อายาเลสแล้วก็อันนั้นเพชรสีต้นหนึ่ง อันนี้เศรษฐีพันล้าน อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอันนี้ อันนี้จำไม่ได้ ไม่รู้ต้นอะไร ช่างมัน เดี๋ยวเรามันโตก่อนนะ อายาเลส อันนี้ก็อายาเลส อายาเลสใบใหม่สวยมาก นี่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 เห็นไหม ใบเขาเป็นเหมือนดิจิตอลอะเนาะ เหมือนดิจิตอลเลย <laughs> เป็นแบบ ลายดิจิตอลเลย อันนี้ทับเจริญ ทับเจริญ อันนั้นอายาเลสเหมือนกันครับ อันนี้ก็อายาเลส สังเกตดูว่าอายาเลสเยอะเพราะว่าชอบครับ ชอบอายาเลส อันนี้ก็ <coughs> มันจะเป็นใบอ่อนนิดนึงนะครับ ไออะไรนะ มหาเศรษฐี เป็น บอนสีที่ใบใหญ่ แล้วก็ ก้านจริงๆก้านดำมันจะแข็ง แต่ตัวนี้ก้านดำอ่อน ใบค่อนข้างแบบโยเย <laughs> แล้วแต่คนชอบนะ ใบเขาจะบางนิดนึงครับ บอบช้ำง่ายมาก ตัวเนี้ย มหาเศรษฐีนะครับ แต่เขาป้ายสวยนะ ป้ายสวย ป้ายสวยมากเลยแหละ มหาเศรษฐี ต้นนี้มีหน่อครับ ลูกไม้เปลือกคล้ายๆศิลาหุ้มทอง แต่ว่าไม่ใช่ เป็นลูกไม้ครับ ต่างจากศิลาหุ้มทองเยอะแหละ อย่าไปเทียบเขาเลย แต่มันจะเป็นลูกไม้ประมาณนี้ โห อายเลสต้นนี้ ทุกคน อยากให้ทุกคนดูอายเลสอะ มันสวยมากอะดูสิ ใบคือแบบ อือหือ สีเสือ ใช้คำว่าสีเสือ <laughs> นี่เห็นไหม ดีเนอะ ใบคือดีอ่ะ ใบคือดีมาก อันนี้ เจ้ากรุงเวียงไกลนะครับ คือเราเลี้ยงมาสักพักแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ใบมันมันแหลม <laughs> ใบมันแหลมแหลมยาวๆ แล้วอยู่ๆช่วงนี้สงสัยเขาสมบูรณ์ขึ้นมามั้ง ใบกลมขึ้นมาเชียว ก็โอเคดีใจ ตอนแรกคิดว่ามันจะ <laughs> มันจะแผลง สรุปทำไปทำมามันกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก่อนหน้านี้มันใบกลมนะครับ อันนี้ก็อายาเล่ นี่อายาเล่ ไบเยเล่เนี่ยใบเขาจะมีหลายสีนะครับ ในต้นเดียว อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ต้นนี้เป็นลูกไม้ นี่เป็นลูกไม้ ชอบเก็บลูกไม้ครับ สีมันคือดีอ่ะ <laughs> นอกนั้นก็เริ่มทิ้งใบแล้วครับ พวกทิ้งใบเนี่ยหัวมันจะเริ่มใหญ่ละ ก็ปล่อยให้มันทิ้งตามธรรมชาติไป เพราะว่า ช่วงนี้จะเปิด จะเปิดประตูโรงเรือนไว้เพื่อให้อากาศมันเข้ามา อยากได้บอนที่มันหัวใหญ่ๆ จะได้ผ่าเยอะๆ ผ่าทำจำนวนเยอะๆ ก็เลยเปิดให้อากาศข้างนอกเข้ามาครับ โอเค กลางคืนมันก็ไม่มีอะไรครับ ก็ปกติดี เนี่ยจะมาส่องอย่างเงี้ยทุกคืนตีหนึ่งตีสองบางทีก็เดินมาส่อง ก็เพลินๆน่ะเนาะ เพลินๆ <laughs> ชอบมาส่อง แบบได้เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่า โอเคเรานอนหลับต้นไม้เราไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย มันก็พรหมพิมานนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจับเปลี่ยนแล้วเพราะน้องโตมากแล้วนะ โอ้โห ต้องใช้กระถางหกแล้วมั้งนะ หกถึงแปดได้แล้วนะ เพราะต้นใหญ่ เก็บลูกไม้ ลูกไม้เยอะ นั่นก็ชายชล ชายชลต้นนี้ก็หัวใหญ่นะ ยังไม่ได้ผ่าเลย ไม่ว่าง ผ่าไม่ทัน อันนี้ชายชลแต่ว่าเป็นไม้จอม ก็ขึ้นมาเรียบร้อยละ ก็ต้นนี้เป็นต้นที่มีป้ายทุกใบนะครับ ลูกเขาออกมาก็ป้ายทุกใบเลยนะ ชายชลต้นเนี้ย เดี๋ยวไว้จะอัปเดตถ่ายให้ดูเนาะ นี่ก็ลูกไม้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ลูกไม้ในตู้ที่อยู่ที่บ้านดีกว่า เพราะในโรงเรือนก็ไม่มีอะไรละตอนนี้นะครับก็เดินมาถึงที่บ้านแล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่าเราจะมีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย คือตีหนึ่งตีสองก็จะมีเก้าอี้นั่งอยู่ตรงเนี้ย คือไม่ต้องตกใจนะ คือนั่งดูเองนั่งดูบอน แล้วตอนเนี้ย ณ เวลานี้นะครับ เมื่อกี้ในในโรงเรือนเนาะ อยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ แล้วก็พอเหมือนปิดคลิปจากเมื่อกี้ไปก่อนที่จะมูฟมาที่บ้านเนี่ย ก็ใช้เวลาอยู่ในโรงเรือนต่อจนถึงตีสองกว่า ตอนนี้ตีสองครึ่งนะครับ เวลาตอนนี้นะตีสองครึ่งก็ยังส่องบอนอยู่นะครับ มีกี่ตู้กี่ตู้ก็เดินส่องหมดทุกตู้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาส่องเอาที่ง่ายๆหน่อยก็ใกล้ๆบ้าน ตู้อื่นก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็เลยก็มาดูเดิมๆใกล้ๆบ้านเนาะ อัปเดต <coughs> ตู้อื่นจะเป็นตู้ที่เราเพิ่งเอาไม้ที่มันเพิ่งแยกเพิ่งผ่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยไปไว้ มันยังไม่เห็นสีไม่เห็นอะไรก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวไว้ให้มันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ดูแถวแถวบ้านไปก่อนเนาะ พวกนี้เนี่ยจะเป็นไม้เมล็ด แต่ดูไปดูมาแล้ว มันมันไม่ได้เหลือจากเลือก คือใบมันยังไม่สมบูรณ์ เช่นบางต้น บางต้นใบมันยังเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนไฟแป๊บ อ่ะ บางต้นใบมันยังเป็นแบบขาดขาดอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ขายนะครับ เพราะว่ามันไม่สวย ไม่อยากให้ลูกค้าได้ไป เราจะจะเก็บไว้ จนกว่ามันจะสวยแล้วก็ค่อยขาย แล้วก็มีต้นเนี้ยที่ใบมันเป็นลายแปลกๆ ก็ยังไม่ขายก็เก็บไว้ลุ้นต่อ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นใบแบบป้อมๆทรงหัวใจเนาะ แต่อีกต้นหนึ่งมันเป็นใบแบบยาวๆ ไปไหนแล้ว ยาวๆ นู่นๆๆนี่ยาวๆแบบนี้ ซึ่งเราก็ต้องเก็บใบยาวไว้ด้วย แล้วก็เก็บใบสั้นๆไว้ด้วย ถึงแม้ว่าลายมันจะเหมือนกันก็จริง แต่เราก็ต้องเก็บ เพราะว่ามันเป็นไม้เมล็ดเนาะ เราต้องคัดต้นที่ดีๆไว้เผื่อวันหนึ่งเราอยากตั้งชื่อขึ้นมา เผื่อมันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นลายที่แบบ <coughs> มันเป็นลายที่ค่อนข้างที่จะโอเคอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้ง ตั้งแม่ใหม่ <coughs> ขออภัยนะครับ เฮ้ย มันมีต้นนั้นที่มัน ที่มันโตกว่าชาวบ้านเขานี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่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  อันนี้แหละ คือต้นนี้คือต้นเดียวกับ มันก็มาจากฝักเดียวกันแหละ กับต้นนี้ก็คืออันเดียวกัน แต่ว่าอันนู้นใบป้อม อันนี้ใบออกยาวๆ เออ อันนู้นใบไทย อันนี้ใบ ใบยาว อันนั้นก็ใบไทย นี่เนี่ย อันนี้ใบ อันนี้ก็ใบไทย เห็นไหม มันก็มีความแตกต่างนะ แต่ว่าลุ้นต้นนี้เก็บไปลุ้นดีกว่า โตกว่าเพื่อนด้วย นั่นน่ะ มี มีไม้ ลูกไม้ชอบใบแบบนั้น แล้วก็ราหูอมจันทร์ อันนี้เราตัด คือทรงมันล้มไปแล้ว ทรงมันไม่สวย เราก็เลยตัดใบใหม่ทิ้ง ตัดใบเก่าทิ้งให้มันขึ้นใบใหม่มา อืม เดี๋ยวพาไปดูเมืองพิจิตรดีกว่า มีหลายคนยังไม่เคยเห็นเมืองพิจิตรนะ มีคนบอกว่าเป็นคนจังหวัดพิจิตร แต่ว่าไม่เคยเห็นบอนสีเมืองพิจิตรเลย ก็เดี๋ยวให้ดูว่ามันสวย เมืองพิจิตรนี้ต้องเก็บนะครับ มันสวย <coughs> เป็นคนเลือกเก็บบอนไม่ได้เก็บแบบ ไม่ได้เก็บแบบยังไงอะ สมมุติมันมีจังหวัดไหน สมมุติมันมีตับจังหวัดเนาะ มีจังหวัดนู่นจังหวัดนี่จังหวัดนั่น เราก็จะเลือกเก็บเฉพาะจังหวัดที่เราชอบนึกออกไหม แต่ต้องดูหน้าไม้ไง ไม่ได้เลือกเก็บหมดทุกจังหวัด นี่ อันนี้ก็คือเมืองพิจิตรที่เราเลือกที่จะเก็บเพราะว่าเราว่าเมืองพิจิตรเป็นบอนที่สวย นี่เห็นไหม เราชอบบอนแนวแบบดุๆปนหวานนิดๆอะครับ สวยเนาะ สวยเนาะ อันนี้เมืองพิจิตรนะครับ ส่วนอันนี้ก็ <laughs> ไปไหนก็ต้องเจอแต่ไอยเรศแหละ นี่ไอยเรศนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่มันโตช้านิดนึง ก็จะเก็บไว้ขายอีกเรทหนึ่งนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาใน inbox นะครับ ไม้เมล็ดนะ พวกนี้ไม้ที่ผ่าไว้ เริ่มโตละ เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปบางต้น เดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกระถางสี่นิ้วหมดแล้วเนี่ย ดารานพรัตน์เอ่ย พรหมพิมาน แสงพระธาตุ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นไซส์นี้ให้หมดละพาไปดูตู้ ตู้อื่น อ่ะ นอกจากเมืองพิจิตรก็ยังมีจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยว อันนั้นกาญจนบุรีนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือกาญจนบุรี ทำไมถึงชอบกาญจนบุรี เพราะว่ามันเป็นใบกลมแล้วก็เป็นถ้วยๆ น่ารักดี นี่สวยเนาะ เนี่ย ก้านยาวไปนิดนึง เป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหนองคาย มีจังหวัดหนองคาย หนองคายด้วย มีหนองคาย <laughs> ไม่ใช่หนองคาย หนองคาย อันนี้ก็ อันนี้นาราประกายเพชรนะครับ ตัวนี้สวยมาก ใบใหม่มาละ นาราประกายเพชร ไปเดี๋ยวไปดูหนองคายกันครับ นี่ อันนี้คือจังหวัดหนองคายนะครับ ก็คล้ายๆกับ เอ่อ คล้ายๆธาตุบางแก้วแผลง แต่ว่าเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยสวยมาก มุกเขาจะเยอะกว่านี้นะครับ ใบมันก็จะมีเป็นเส้นๆมากกว่านี้นิดนึง สวยสวย นี่เราชอบมากเลยนะ คือมันเป็นสีขาวก็จริงอะ แต่มันก็ มันก็สวยอะ ตอนแรกคิดว่ามันเหมือนสตรอเบอรี่นะ แต่มันไม่เหมือนนะ ถ้าดูดีๆแล้วมันไม่เหมือน ใบมันกลมนะครับ สตรอเบอรี่ใบมันจะแหลม เดี๋ยวรอดูตอนโตก็รู้ อืม อันนั้นเมืองเชียงใหม่นะครับ สีแดงเนี่ย เมืองเชียงใหม่ ต้นยังเล็กอยู่เลย นี่ก็คือชิ้นผ่าต่างๆ ถ้าแยกหมดนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สิบตู้ ยี่สิบตู้น่าจะได้นะ นอกจากดูไม้ตัวเองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็ค ดู เสียงอะไร ดูแบบ น่ากลัว <laughs> นอกจากดูไม้ตัวเองเสร็จแล้ว เราก็จะมาเช็ค ดูตู้ลูกค้านะครับว่ามันมีอะไร ที่ต้องจัดการไหม เช่นมีหนอนมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีเพลี้ยหรือเปล่า หรือว่า กระถางเริ่มเต็มแล้วควรจะเปลี่ยนกระถางให้ลูกค้าแล้ว อันนี้คือลูกค้า เอฟ ไว้ไง แล้วก็เขาฝากไว้นะครับ แล้วก็ดูแลให้ เนี่ยเราก็จะดูแลเหมือนเป็นของตัวเองเลยครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบ่งเกรดว่าลูกค้าซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วแล้วเรา เราไม่ได้ดูแลให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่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  ก็จะดูแลนะครับ เฮ้ย ตกใจ นี่ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ใบใหม่มาสีชมพู เดี๋ยวรอดูตอนโต เมืองสุราษฎร์ธานี หายากนะครับ เมืองสุราษฎร์ธานีเป็นไม้ rare item นิดนึง เป็นไม้ rare นะจ๊ะ อันนั้นก็เมืองเชียงใหม่ โห ต้นสวยมากของลูกค้า อันนี้ก็ลูกไม้นะเนี่ย ขายลูกค้าไป สวยมาก คือทำไมไม้ลูกค้าสวยกว่าไม้ของตัวเองก็ไม่แน่ใจ <laughs> ต้นนี้ก็สวยเนี่ย เขียวๆนี่แต่ก็สวย อันนี้ อันนี้มาฝากไว้ของตัวเอง นี่ต้นนี้สวย นี่เห็นไหม วันนั้นลงขายไม่มีใครเอา ก็เก็บละ ตั้งแม่ละ เสียดายไง สวย โตขึ้นมาสวยมากต้นเนี้ย เก็บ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  โอเคทุกคนมันดึกแล้ว ตีสองจะตีสามแล้ว <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ตื่นสายๆเที่ยงๆ ก็อาจจะลงคลิปนี้ ถ้าตัดเสร็จนะครับ